ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน ไทยประกันชีวิต
เอาละครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ได้งานใหม่ไฉไลกว่าเดิม
อดีตลบไปปัจจุบันเขาจะเดินอยากบวกก็เชิญไม่เคยทัดจัดให้ว่ามา อดีตแค่เคยรักกันปัจจุบันนั้นรักมากกว่าอย่าเสอะอย่าเสนอหน้าอย่าหน้าหน้า
และคาริสาตอบว่าราศี ราศีธนูค่ะนั่นคือพี่พศ
ค่ะ
ดูมาแล้วใช่ไหมอันนี้ดูไหมยัง
อันนี้ไม่ได้ดูแบบจริงจังแต่ว่าคิดคิดเองค่ะคิดว่าเหมือนแบบพออยู่ในเดือนที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านแบบพอสอบพอดีอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพี่พศแบบทำหนังเจอเรื่องร้ายๆมาแล้วขอไอ้ไข่มาแล้วทำนู่นนี่มาแล้วก็อาจจะมีงานใหม่อาจจะเป็นหนังใหม่แนวใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นราศีธนูค่ะ
ธนู
แล้วพิงกี้ค่ะแล้วพิงกี้ตอบว่าราศี ราศีสิงห์
สิงห์พี่กอล์ฟ
น่ะอันนี้มันต้องลงที่พี่ก๊อฟสักสักอันละค่ะ
ทำไมทำไมทำไม
ตอบตามตอบอะคะ
ใช่มันแบบคือเหมือนจะใช่ก็ไม่ใช่แต่ว่าข้อนี้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆงานใหม่ก็เกิดขึ้นได้จากการที่ทำหน้าใหม่
มีคนมาให้รีวิวไหม
อะไรนะ
พอทำ
ก็มีก็มี
นี่ไง
ก็มี
นี่ไง
นะ
แต่เราบอกว่าถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับอาหารเราไม่ถนัดให้พี่คิมดีกว่าเราไม่อยากทับทางพี่สาว เขาบอกทำไมรักพี่คิมเหรอบอกอืมพี่คิมอยู่กับเราอีกไม่นานหรอก
แล้วฉันตอบว่าราศี
ตัวเองทำไมถึงเป็นตัวเองครับ
คือผมเพิ่งเรียนจบครูสอนดำน้ำครับผม
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ครับผมเป็นการสอน free diving
master แล้ว
อ๋อ free dive เหรอ
free dive
อ๋อ free dive ไม่ใช่ scuba diving ใช่ไหม
ใช่เป็น free diving ที่แบบ
เดี๋ยวก่อนโทษนะคุณสอนเกี่ยวกับดำน้ำงี้ใช่ไหม
ครับ
งั้นคุณต้องผายปงผายปอดอะไรเป็นอย่างงี้ป่ะ
ได้ครับ
อ้าวพี่คิมเร็วเร็ว มาแล้ว
แม่แม่สำลักน้ำสำลักน้ำจมน้ำ
ไปแปรงฟันก่อนได้ไหม
ครับแล้วก็กำลังจะเปิดโรงเรียนสอนครับผมเป็นเป็นอีกอาชีพหนึ่งเสริมขึ้นมาครับเป็นอาชีพแบบที่เราชอบด้วยครับ
อยากไปเรียนพอดีเลยอ่ะเนอะ
ชุดที่เขาใส่เวลาไปเรียนเขาใส่ชุดประมาณไหน
ได้บอกว่า
ทูพีชได้ไหมทูพีชได้ไหม
ได้
ได้ต้องไปเรียนที่ไหนแชมป์
อาจจะสอนที่กรุงเทพก่อนครับผมแล้ว
สอนใน
ในสระว่ายน้ำ
คลองแสนแสบ
ก็ติดตามใน ไอ จี แล้วกันเนาะถ้าคิดชื่ออะไรได้ก็โปรโมทในนั้นค่ะต่อที่แพรเลยค่ะแล้วแพรตอบว่าราศี ราศีกรกฎ
พี่แชมป์
แชมป์
ทำไมถึงเป็นพี่แชมป์
จริงๆอ่ะรู้มานานแล้วว่าเขาอ่ะกำลังฝึกไอ้ freedive อะค่ะเพราะว่าเขาชอบมากแล้วเวลาว่างเขาจะไปออกทริปตลอดล่าสุดก็คือไปอยู่เกาะมาแบบนานพอสมควร
ไปอยู่เป็นกี่วัน
อ๋อนี่สีผิวเปลี่ยนเพราะไปอยู่เกาะเหรอ
ใช่ครับไปดำน้ำประมาณยี่สิบวันครับ
โอ้โห
ใช่
แล้วพาใครไปด้วยไหม
ไม่ไม่ไปคนเดียวครับ
แล้วก็ไปหาแถวเกาะเต่าเอา
คือผมมีเพื่อนที่นู่นเยอะไง
อ๋อ
ก็เลยไม่เหงา
เหมือนเขาเคยสอนเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาเหมาะกับการเป็นครูมาก
เขาใจเย็นใช่ไหม
เขาสอนแบบมีขั้นตอนแล้วก็เหมือนตอนตอนนี้เขาเขาได้แบบเป็นครูแล้วนะ
แล้วพี่พศตอบว่าราศี
ราศีธนูครับ
พี่พศเอง
ใช่
ทำไมถึงเป็นพี่พศเอง
เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอัดรายการเนี่ยมีเลขาของเจ้านายโทรมาว่าเดี๋ยวอัดรายการเสร็จให้ไปหาแสดงว่าจะต้องได้งานใหม่แน่นอนเพราะว่าจากพจมานสว่างคาตานี่ก็มันอันนี้ก็หลายเดือนแล้วเขาคงจะเรียกเราไปคุยว่าจะมีงานใหม่ให้
ได้ไหมพี่พศ
จองพี่ก๊อฟไว้อะครับ
เดี๋ยวเล่นเป็นพี่น้องกันก็ได้ครับพี่พศผมก็โอเค
รับไปฝ้ายตอบว่าราศี
ตัวเองอีกแล้ว
ราศีกัน
อาชีพใหม่ใช้ไรกว่าเดิมคือไม่ได้เพ้อฝันแต่เจอเอง ใช้ไรของฝ้ายไม่ได้บอกว่าต้องรวยต้องได้ตังค์เยอะนะแต่ว่ามันเจอความสุขค่ะคือรู้สึกว่าเบื่อการอยู่วงการเลยอะเพราะว่าอยู่หน้ากระทะเราสงบดีค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนเจอทางที่เราเรามีความสุขมากเลย
คือทำอาหารไปแล้วรู้แหละว่าปุยฝ้ายไปทางแนวปฏิบัติธรรมใช่ไหมแต่การทำอาหารเราสามารถสงบได้
ใช่มันมีสมาธิแต่อยู่ในครัวแล้วมีความสุขก็เลยรู้สึกว่าเออโควิดมันก็จริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องเสียนะมันมีประโยชน์คนมันได้คิดได้ตกตะกอนเหมือนกันนะคะแล้วก็จะได้รู้รู้จักปรับตัวเข้ากับธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ละครที่กำลังจะติดต่อเข้ามาแคนเซิลหมดเลยนะคะ
ยังรับอยู่แต่ว่าจะไม่รับทีละเยอะๆแล้วค่ะ
สุขภาพด้วยเนาะ
เขาปีละแค่เก้าแปดเก้าเรื่อง
เยอะไปตามคุณแม่แล้วคุณแม่ตอบว่าราศี
กัน
กัน
เพราะว่าไม่เราเพิ่งรู้จักวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เห็นท่าทางเขาอ่ะจะเป็นคนมีอนาคตมากเลยเพราะว่าเป็นคนดีด้วยอาทำอะไรเขาจริงจังจริงเอานะเขาจะเหมือนไม่ไม่ค่อยซีเรียสเพราะสำคัญที่ตังอะไรเขาจะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะหามีความสุขให้ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่จะชื่นชมเขามากเลยอนาคตจะมีดีดื้อๆเลย
คาริสาเขาบอกว่าทำไมทำไมพี่ปุยฝ้ายดีแต่เขาไม่ดีหรือไงทำไมไม่ตอบเขาบ้างเขาเป็นคนไม่ดีเหรอเขาอุตส่าห์ชื่นชม
แม่แม่คุณแม่ไม่ต่อราศีหนูอ่ะ
แม่แม่ไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรอ่ะแม่แม่ไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรอ่ะ
เอาจริงๆมันแค่นั้นพี่ไม่มีอะไรมากแกเอาคนข้างๆกับตัวเองแค่นั้นแกก็ถามว่าชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรเอาหนูก็ได้หนูก็ได้อย่างเงี้ย
กันแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
โอเค
อันนี้นัททิวค่ะ
ครับ
และนัททิวตอบว่าราศี พฤษภ นัททิวเอง
ใช่ครับตอบตัวเองคือผมอาจจะยังไม่ได้มีธุรกิจเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบคนอื่นแต่ว่าก็สังเกตว่าช่วงนี้เหมือนแบบเรามีความคิดเรื่องการแบบทำอย่างอื่นเพิ่มเติมจากการแสดงมากทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยคือไม่มีความคิดเรื่องนี้เลยครับแล้วก็อีกอย่างก็คือรู้สึกว่าช่วงที่เพิ่งผ่านมาประมาณสองอาทิตย์อะไรเงี้ยได้เจอเพื่อนหลายคนหลายกลุ่มที่ทุกๆคนก็จะเข้ามาชวนผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือถ้าหรือดวงเรามันเริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับงานอื่นเข้ามาชี้แนะบอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นตัวเองแค่นั้นเลย
แล้วกูว่าแต่ว่าราศีสิงห์ค่ะพี่กอฟ
ทำไมถึงเป็นพี่กวบ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะตอบตัวเองแต่ว่า คราวที่แล้วที่เรามาจนช่วงเดือนเมษาเราเป็นเราไปแล้วที่จะต้องเกิดในเรื่องของสิ่งใหม่ๆแล้วมันก็เกิดจริงอย่างที่คุยเมื่อสักครู่นี้บอกว่าหมอลักษณ์เก่งมากจริงๆ
คนที่เกิดในราศีเมษในเวลานี้เนี่ยเป็นห่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจงหาโอกาสในความหวัง กับช่องทางใหม่ๆ
ทำให้ครูอ้วนได้มีการสร้างเลยเรื่องงานออนไลน์สอนออนไลน์ขึ้นมาแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือรับกันไม่ไหวเลยทีเดียวแต่เมื่อพ่อมักเดือนนี้จะบอกว่าเป็นตัวเราอีกคงทำไม่ไหวแล้วไง ก็เลยคิดว่าหันไปหันมา ด้านข้างของเขาเนี่ยเขามีเสน่ห์จริงๆเพราะฉะนั้นมันคิดว่าผู้ที่กำลังหาในการรีวิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณคือคนคนนั้น คุณคือหน้าใหม่ในวงการที่เราขอ ตอบรับยินดี เข้าเป็นสมาชิกในวงการบันเทิงของเราจากนี้เป็นต้นไปคุณชื่ออะไรคะ
ไมเคิล
ยินดีต้อนรับคุณไมเคิล
ไมเคิลพอไปเมืองนอกเพื่อเรียกมิเชล
แล้วพี่ก๊อฟตอบว่าราศี
นี่ครับผม
เฮ้ยตัวเองเว้ย
คือจริงๆแล้วครูอ้วนเนี่ยบอกตลอดบอก ก๊อปก๊อปตอบตัวเองตอบตัวเองเราก็นึกเอ๊ะเราเหลืออาชีพอะไรอีกวะ มันเป็นอาชีพใหม่ๆที่ยังไม่ได้ทำขายบริการแบบ entertain ไปสร้างความเฮฮาเป็นพิธีกรไปร้องเพลงร้องเพลงอะไรอย่างงี้ทอล์คโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยทำจริงจังแล้วก็ตั้งใจว่าปีหน้าจะทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวตอบตัวเอง
ตอบตัวเองดีกว่าเดี๋ยวคงมีอะไรใหม่ๆให้ทำอีกครับผม
มาที่พี่โชเล่ค่ะ
นี่ตั้งแต่เกิดมานะใฝ่ฝันมากอยากจะเป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงหนังแสดงละครเป็นพิธีกรเป็นนักร้องเป็นเป็นเป็นอะไรหมดแล้วแล้วตั้งตั้งแต่ทำยูทูบเบอร์นะ ก็มีคนติดตามในใน Facebook อ่ะคนติดตาม หกหมื่น กว่าตอนที่ขอให้ใครตอนนั้นแล้วก็ได้งานมาทีนี้หลายคนบอกว่าให้ไปเปิดรายได้ใน YouTube คนติดตามมา สองพัน เชื่อไหมแบบกรี๊ดแต๋วแตกเลยอ่ะดีใจมากเลยอ่ะ เรียกเป็นอาชีพใหม่ได้หรือเปล่า
ยูทูบเบอร์ถือว่าเป็นอาชีพใหม่
ได้เลยได้เลยไม่แล้วเป็นอาชีพของพี่แล้วด้วยตอนนี้ยูทูบเบอร์พี่เป็นนักยูทูบเบอร์คนหนึ่งในประเทศไทยอยู่แล้ว
แล้วพี่โชเล่ตอบว่าราศี มังกรตอบตัวเองถือว่าเป็นอาชีพใหม่ไงยูทูบเบอร์
สุดยอด
คนสุดท้ายค่ะพี่คิม
ทีแรกอะว่าจะตอบน้องแชมป์ลูกสาวบอกแม่อันนี้
แม่ทำหน้าเหมือนหนูด้วยอะ
นายทำแม่อันนี้อันนี้อันนี้หนูไล่มาแล้วตามเนี่ยมันต้องไล่จากเดือนนี้ไปถึงเดือนนี้อันนี้เลิศอันนี้ขึ้นแม่อันนี้เลยแม่มันบอกให้ตอบอย่างนี้เลย
ค่ะ
ตอบว่า
ราศี
พฤษภนัททิว
ค่ะแม่สวยแน่เลย
ทำไมถึงเป็นนัททิว
ถามมันสิ
ทำไม
ถามมันสิทำไมบอกแม่อย่างนั้นลูก
ไม่ใช่คือหนูรู้สึกว่าแบบกุมมีนเมษจนถึงพฤษภราศีสุดท้ายของเขาว่ามันคือแบบว่าได้เงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพอมีเงินมันก็เหมือนมีงานมีงานก็จะแบบงานเก่าหรืองานใหม่ก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วพี่นัททิวก็แสดงร้องนู่นนั่นอาจจะมีอะไรใหม่ๆ
มีความสามารถเยอะแยะ
ใช่
เจ๊ตอบอะไรตอนแรก
ตอบเรื่องผู้ชายใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้
ตอบแชมป์
อะไรใช้อารมณ์ตอบแชมป์
อ่าคิดว่าจะถูกกัน
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้งานใหม่ใช้ไลกว่าเดิมคือราศี
เซ็งเซ็งเซ็ง
ราศี พักโฆษณาสักครู่ครับ